ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยได้ผมในช่วงเย็นวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นของวันนี้ อดิเลดยื่นคว้าฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ไปร่วมทีม เป็นว่างานนี้ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ห้องเครื่องทีมชาติไทยนะฮะตอนนี้กำลังเนื้อหอมเลยทีเดียว ซึ่งเป็นกำลังสำคัญหลักของทาง BG ปทุมในการคว้าศึกแชมป์ไทยลีกครั้งประวัติศาสตร์มาได้ โดยฐิติพันธ์นั้นกำลังร้อนแรงอย่างที่สุดเลยนะฮะหลังก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากเจลีกของญี่ปุ่นให้ความสนใจดึงตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีม โดยล่าสุดนะผมปวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นได้เผยสัมภาษณ์สดทางรายการ The South Stand โดยเขาระบุเลยว่าสโมสรอดิเลดยูไนเต็ดทีมดังในศึกเอลีกลีกสุดของทางออสเตรเลียยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ไปร่วมทีมลุยศึกเอลีกที่ออสเตรเลีย ซึ่งทางปวินได้เผยมาว่าเตรียมจะเสริมผู้เล่นไทยอีกถึง 5-6 คนนะฮะก่อนจะลุยศึก ACL 2021 นี้ซึ่งอนาคตของทางฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์จะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไปสำหรับทางสโมสรอดิเลดยูไนเต็ดนั้นปัจจุบันรั้งอันดับ 2 ของตารางเอลีกเลี้ยงสุดทางออสเตรเลียมีแต้มตามหลังอันดับที่ 1 อย่างเซนทรัลโคมารินอสเพียงไปแค่ 1 แต้มเท่านั้นส่วนเมลเบิร์นซิตี้รั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนณเวลานี้นะผมเป็นนั้นว่างานนี้นะฮะไม่ใช่แต่ว่าเจลีกสนใจในตัวของเจ้านิวคนนี้ทางเอลีกของทางออสเตรเลียก็สนใจเขาไม่แพ้กันครับก็ตอนนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าอนาคตของเจ้านิวจะไปเส้นทางไหนกันแน่ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้านิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์คนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาแล้วโปรแกรมถ่ายทอดสดบอลญี่ปุ่นทีมนี้เจยิงมาแล้วลุ้นอุ้มคืนสนามอีกครั้ง โดยสัปดาห์นี้ศึกฟุตบอลเจลีก 2021 จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในแมตช์ที่ 7 ของฤดูกาลซึ่งจะเตะกันในวันศุกร์ที่ 2 เมษายนนะฮะจะเตะกันเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามเซเรโซซาก้าพบกับทางซากันโตสึ จะเตะกันที่สนามนากาอิสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube นะฮะ ส่วนวันเสาร์ที่ 3 เมษายนนั้นก็จะมีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับทางโชนันเบมาเล่เตะกันที่สนามนิสสันสเตเดียมจะเตะกันเวลา 11 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตเช่นเดียวกันและอีกหนึ่งคู่จะเตะในเวลา 12 นาฬิกาที่จะเป็นอวิสปาฟุกุโอกะพบกับทางคอนซาเลสปโรนะฮะณสนามเบสเดกิสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube เช่นเดียวกัน ส่วนในวันอาทิตย์นะผมก็จะมีคู่ของชิมิสุเอสเพาพบกับทางโตคุชิมะวอติสณสนาม IAI Stadium นิฮงไดระถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้มาลุ้นกันว่าเจ้าอุ้มกับเจ้าเจจะได้ลงตัวจริงไหมในสัปดาห์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สุดยอดจริงๆทีมยอดเยี่ยมประจำศึกไทยลีกปี 2020 ถึง 2021 โดยงานนี้ถ้าผมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ 100% เต็มแล้วสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 ผ่านทั้งน้ำตาผ่านทั้งรอยยิ้มผ่านทั้งเสียงหัวเราะผ่านทั้งเสียงสะอื้นร้องไห้ที่ต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคกันมาอย่างยาวนานกว่า 14 เดือนเต็มและนี่คือ 11 นักเตะที่เรานั้นคัดมาติดทีมยอดเยี่ยมของศึกไทยลีกในครั้งนี้ โดยงานที่จะถูกใจแฟนบอลทุกท่านมากน้อยแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะฮะจะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมของทางบีจีปทุม โดยงานนี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทางบีจีปทุมเก็บได้ทั้งหมด 19 คลีนชีทจากทั้งหมด 30 เกมที่ได้ลงสนามพร้อมช่วยให้เดอะแรบบิทนั้นคว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นสมัยแรกของสโมสรก็ได้ทำให้ฉัตรชัยบุตรพรหมกลายเป็นผู้รักษาประตูจากแทบทุกสำนักในฤดูกาลนี้ ซึ่งแม้จะไม่สามารถทำให้ทีมคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับการสัมผัสถ้วยแชมป์ ที่ยิ่งใหญ่จริงๆของกระต่ายแก้วแห่งทุ่งรังสิตในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟวิกเตอร์คาโดโซของทางบีจีปทุม โดยวิกเตอร์คาโดโซคนนี้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจอมถล่มประตูชาวบราซิลวัย 31 ปีที่ซัดไปแล้วถึง 15 ประตูจากทั้งหมด 28 เกมให้กับทางบีจีปทุมกลายเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าในใจหลายคนเลยทีเดียวสำหรับฤดูกาลนี้ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่แทบทุกสำนักจะต้องมีวิกเตอร์ในตำแหน่งกองหลังตัวกลางในทีมยอดเยี่ยมทุกครั้งเพราะนอกจากเรื่องของแชมเปี้ยนแล้วเรื่องของความแข็งแกร่งในเกมรับแล้วเขาคนนี้ยังสามารถทำประตูได้ถล่มทลายชนิดที่เป็นดาวซัลโวประจำทีมกันเลยทีเดียว ต่อมาเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วจากนครราชสีมามาสด้า FC โดยงานนี้กลับมาอีกครั้งนะผมในวัย 34 ปีสำหรับทางพี่เหลิมเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่ช่วยขันแนวรับให้กับนครราชสีมามาสด้า FC ได้แข็งแกร่งที่สุดเลยซึ่งเขาได้ลงสนามไปทุกเกม 30 นัดในเส้นนี้ให้กับทางสวัสดิ์แคทแบบไม่โดนเปลี่ยนตัวออกเลยแม้แต่นาทีเดียว โดยจอมแกร่งจากทางลพบุรีรายนี้ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด 9 นัดและก็พาสวัสดิ์แคทก้าวออกจากทีมหนีตกชั้นมาอยู่กับอันดับเลขตัวเดียวได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ต่อมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะอันเดสตูเยสจากทางบีจีปทุม อันเดสตูเยสกองหลังเจ้าของส่วนสูง 187 เซนติเมตรชาวเวเนซุเอลากลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดแล้วเมื่อย้ายมาปักหลักในแนวรับให้กับทางบีจีปทุมร่วมกับ2นักเตะต่างชาติอย่างทางวิกเตอร์คาโดโซและก็อิฟรานฟันดี้โดยตูเยสคนนี้ร้อนแรงไม่แพ้คาโดโซ ในเรื่องของการทำประตูเพราะเขาซัดไปแล้วถึง 5 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 23 เกมให้กับทาง BG ปทุมและหากรวมสมัยที่อยู่กับทางบุรีรัมย์เขาคนนี้ยิงไปทั้งหมด 6 ประตูมากกว่าวิกเตอร์คาโดโซด้วยซ้ำไปหากไม่นับลูกจุดโทษนะฮะวิกเตอร์ก็คือยิงไปทั้งหมด 15 ประตูเป็นจุดโทษทั้งหมด 10 ลูกนั่นเอง แถมเจ้าตัวยังขึ้นแท่นเป็นนักเตะต่างชาติที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้มากที่สุดจำนวนถึง 5 สมัย คือกับทางบุรีรัมย์ 4 สมัยในปี 2014 15 17 และก็ 18 และก็กับสุดท้ายกับ BG ปทุมอีก1สมัยในปี 2020 นั่นเอง เจ้ามาก็จะเป็นกองกลางฝั่งซ้ายสตีเฟนลองจิลจากทางราชบุรีมิตรผล FC อันที่จริงปีกความเร็วสูงต่างชาติในไทยลีกมีตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ 2 รายได้แก่วันเดอร์รุยจากทางทรูแบงคอกกับทางสตีเวนรองจิลจากทางราชบุรีมิตรผล FC ซึ่งผมขออนุญาตเลือกลองจิลนะฮะเจ้าของสถิติ 7 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 29 เกมแม้จะทำได้น้อยกว่าวันเดอร์ลุยที่ 7 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ในแง่ของจำนวนตัวเลขก็ตามทีนั่นเป็นเพราะว่าในแง่ของความสำเร็จนั้นต้องยอมรับมาว่าลองจิลทำได้ดีจริงๆในซีซั่นนี้เขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทางราชบุรีมิตรผล FC สามารถคว้าตั๋วในศึก AFC Champions League ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรกันเลยทีเดียว และในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยที่ทีมปล่อยตัวยานิกโบลี่และก็จักรพันธ์พรใสดาวรุ่งคนสำคัญก็มาเจ็บหนักจนต้องพักทั้งฤดูกาลมาแล้วแต่ลองจิวก็ยังแบกทีมในส่วนของเกมรุกได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแนวรุกหลักของทางราชมังกรอย่างแน่นอนในศึก ACL ที่กำลังจะมาถึง เจ้ามากองกลางฝั่งขวาฟิลิปโรเลอร์จากทางราชบุรีมิตรผล FC แบ็คขวาจอมทำประตูที่ซัดไปแล้วทั้งหมด 14 ประตูจากทั้งหมด 29 นัดกลายเป็นดาวซันโวนักเตะไทยได้แบบเต็มภาคภูมิใจสำหรับฟิลิปโรเลอร์รายนี้ที่ปีนี้มีพัฒนาการโดดเด่นเป็นอย่างมากมายในการเดินเกมรุกทางฝั่งขวาให้กับทางราชมังกรหลังจากมีแบ็คขวาอย่างทางธนเศรษฐ์สุจริตมาดูแลเรื่องเกมรับทางฝั่งขวาให้กับเขา เรียกได้ว่าเป็นไข่ในหินเลยก็ว่าได้นะฮะที่เชื่อมาว่าราชบุรีมิตรผล FC คงจะไม่ปล่อยให้ออกจากอ้อมกอดไปไหนอย่างแน่นอนสำหรับกัปตันทีมคนนี้และคงเป็นแข้งหลักที่ถูกวางเอาไว้ในการลุยในซีซั่นหน้าทั้งในถ้วยไทยลีก 2021 และก็ถ้วย AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นกองกลางจักรพันธ์แก้วพรหม จากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยงานนี้เกิดใหม่ในร่างเดิมจริงๆนะผมสำหรับทางจักรพันธ์แก้วพรหมที่4นัดแรกของซีซั่นนี้ยังเป็นตัวสำรองและก็ไม่ได้ลงตัวจริงเลยแต่พอหายเจ็บเป็นปลิดทิ้งหลังจากพักเบรกในช่วงโควิด -19 ไปนานถึง 6 เดือนเจ้าโน้ตก็กลับมาลงสนามให้กับทางบุรีรัมย์แบบต่อเนื่อง เจ้ามากองกลางฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์จากทางบีจีปทุม เป็นกองกลางที่มาตรฐานที่สูงขึ้นนะฮะเล่นฉลาดขึ้นและจังหวะการเล่นบอลแรกก็ดีขึ้นเยอะมากรวมถึงมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายนับตั้งแต่กลับมาจากการยืมตัวไปลุยศึกเจลีกปี 2019 กับทางโออิตะทริตะเมื่อ 2 ปีก่อนสำหรับทางเจ้านิวคนนี้ ที่รับบทเป็นห้องเครื่อง Box to Box วิ่งไม่มีวันหมดให้กับทางเดอะแรบบิทซึ่งการทำงานหนักของกองกลางรายนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นะฮะสารัชอยู่เย็นและก็สุมัญญาปุริสายนั้น อีก2กองกลางของทางบีจีปทุมเล่นได้อย่างง่ายขึ้นในหน้าที่ของแต่ละคนไม่ต้องมาพะวงเรื่องเกมรับที่จะมีฐิติพันธ์คอยสกรีนลูกบอลให้อยู่แล้ว ต่อมาก็จะเป็นกองหน้านะผม บารอสทาเดลี่จากทางสมุทรปราการซิตี้ ใครจะไปคิดมาว่าดาวซันโวประจำศึกไทยลีก 2020 นี้ที่แสนจะยาวนานจะตกเป็นของบารอสทาเดลี่หัวหอกชาวบราซิลจากทางสมุทรปราการซิตี้ที่ถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับทางบีจีปทุมหลังจากไม่ได้โอกาสในการลงสนามให้กับต้นสังกัดที่แท้จริงแต่ที่เขี้ยวสมุทรเหมือนทาเดลี่นั้นจะค้นพบทางที่ลงตัวของตนเองแล้วหลังลั่นกระสุนไปทั้งหมด 25 เมตร จากการลงสนามทั้งหมด 24 นัดคว้ารางวัลดาวซันโวมาครองได้สำเร็จในแบบที่อันตรายทุกจังหวะครบเครื่องเรื่องการทำประตูจริงๆเลยนะ และนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ ทีมยอดเยี่ยมประจำศึกไทยลีกนัดปี 2020 นะผมผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้จะเป็นเช่นไรนะฮะต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยชาวผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ